ปีนี้เตรียมตัววางแผนลงทุนเพื่อออมพร้อมลดหย่อนภาษีกันแล้วหรือยังครับ หากคุณเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรง ขอแนะนำการลงทุนแบบฉบับ TRENDY กับกองทุน RMF SSF และไทย ESG ครับ ซึ่งปีนี้ทาง SCB เขาได้ออกคอลเลกชันกองทุนให้เลือกสรรแบบไม่ต้องจุ่มไม่ต้องเดา เอาโพยไปเลยครับ ถ้าคุณคือกลุ่มคน TRENDY เพิ่งเริ่มต้นทำงาน มีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้สูง มีเวลาลงทุนได้อีกนานก่อนที่จะเกษียณ หากลงทุนผิดพลาดหรือมีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงิน ก็มีโอกาสปรับแผนการลงทุนได้ทัน ในกรณีนี้ถ้ามีเงินลงทุนไม่มาก อาจเลือกกองทุนที่ไม่ต้องซื้อทุกปี ระยะถือครองน้อยกว่าไปก่อนอย่างไทย ESG หรือ SSF แต่หากต้องการรักษาวินัยการลงทุนก็สามารถเลือกทยอยลงทุนผ่านกองทุน RMF เพื่อเป้าหมายการเกษียณในระยะยาวไปพร้อมๆกันได้ครับ สมมุติคุณมีเงินเดือน 30,000 บาท หากไม่บริหารภาษีก็ต้องเสียภาษี 2,050 บาท ลองเปลี่ยนเงินตรงนี้มาลงทุน เริ่มต้นจากเงินก้อนเล็ก ให้มีโอกาสกลายเป็นเงินก้อนใหญ่กันครับ มาดูตัวอย่างเงินลงทุนแนะนำสำหรับลงทุนตาม budget และเงินได้ของตัวเองกันนะครับ กลุ่ม TRENDY ควรจะสรรเงินลงทุน 300,000 บาทแรกในไทย ESG และหากมีเงินลงทุนมากกว่า 300,000 แต่ไม่เกิน 500,000 บาท ก็สามารถเพิ่มการลงทุนใน SSF ได้ หรือถ้ามีเงินลงทุนมากกว่า 500,000 บาท ก็ลงทุนทั้งไทย ESG RMF SSF ไปได้เลยครับสำหรับกองทุนแนะนำ RMF SSF และไทย ESG ซึ่งปีนี้มาพร้อมกับ 3 ทีมการลงทุนที่ให้คุณได้เลือกลงทุนตามความเหมาะสมของตัวเอง และอย่าลืมดูเงื่อนไขสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กฎหมายได้กำหนดไว้ด้วยนะครับ พิเศษรับหน่วยลงทุน SCB SFF สูงสุด 1,600 บาท เมื่อมียอดลงทุนสะสมในกองทุน RMF SSF ไทย ESG ที่ร่วมรายการตั้งแต่ 2 กันยายน 2567 จนถึง 30 ธันวาคม 2567 ลงทุนสะดวกง่ายผ่านแอป SCB Easy ครับ กองทุนรวมมีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน